สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการแก้ไขรูปไอคอนโปรแกรมที่มันหายไป ปกติแล้วนะคะ มันก็จะเป็นรูปไอคอนของโปรแกรมปกติเลย แต่ว่าตอนนี้อยู่ๆมันก็หายไปนะคะ โดยมันจะเป็นรูปภาพสีขาวนะคะ มองไม่เห็นเป็นรูปสัญลักษณ์อะไรเลย วิธีการทำก็ง่ายๆค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google Chrome นะคะ หรือเว็บเบราว์เซอร์อะไรก็ได้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะทำการค้นหาไอคอนของโปรแกรมที่มันหายไปค่ะ โปรแกรมของเพื่อนๆอันไหนหายไปก็สามารถพิมพ์ชื่อโปรแกรมแล้วก็ต่อด้วยคำว่าโลโก้ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็เข้าไปที่รูปภาพค่ะ หรือว่า Image นะคะ แล้วก็ค้นหารูปไอคอนโปรแกรมของเรานะคะ โดยเลือกที่เป็นพื้นหลังโปร่งใสนะคะ หรือว่าเป็น PNG นั่นเอง จากนั้นนะคะคลิกขวาแล้วก็ทำการบันทึกรูปภาพค่ะ จะบันทึกไว้ที่ไหนก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราจะบันทึกไว้ที่ Desktop ค่ะ หรือว่าหน้าจอ แล้วก็กด Save จากนั้นก็ กลับไปดูที่รูปภาพของเราที่บันทึกไว้ค่ะ โอเค รูปภาพก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่รูปภาพ PNG ที่เราดาวน์โหลดมานะคะ ยังไม่สามารถนำไปเปลี่ยนเป็นหน้าโปรแกรมได้ เราจะต้องไปทำการแปลงไฟล์นะคะ ให้มันเป็นนามสกุล .ico นะคะ โดยให้เพื่อนๆนะคะ กลับมาที่ Google Chrome นะคะ แล้วก็เปิดแท็บขึ้นมาใหม่ และก็พิมพ์ว่าแปลง PNG เป็น ICO ค่ะ โดย ICO นะคะ ก็ย่อมาจากไอคอนหรือว่า Iconic ค่ะ ที่แปลว่าสัญลักษณ์นั่นเอง กดค้นหาได้เลยนะคะ ทีนี้เลือกเว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์แรกเลย ที่เขียนว่าเครื่องมือแปลงไฟล์ PNG เป็น ICO ค่ะ ทีนี้เราไปเลือกไฟล์ค่ะ เลือกไฟล์ก็คือเลือกไฟล์รูปของเราที่เราบันทึกไว้นะคะ เราบันทึกไว้ที่ไหนแล้วก็ไปหาอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็กด Open ค่ะ คลิกรูปแล้วกด Open จากนั้นกดที่แปลงค่ะ จากนั้นรอสักครู่นะคะ ก็คือเว็บนี้เขาก็จะทำการแปลงรูป PNG ของเราให้เป็นนามสกุล .ico ให้เรานะคะ จากนั้นกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ไม่นานนะคะ ก็ไปดูนะคะว่าเขาดาวน์โหลดให้เราไว้ที่ไหน แต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ของเราก็จะทำการ กด Open Folder ที่มันดาวน์โหลดไปอยู่นะคะ จากนั้นค่ะทำการคลิกขวานะคะ แล้วก็เลือกคัดหรือว่าเป็นรูปกรรไกรนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะเลือกคัดลอกก็ได้ ต่อไปเราจะไปวางไว้ที่ตำแหน่งที่เราจะไม่ลบไฟล์นี้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไว้ตรงไหนนะคะ อันนี้เราเอาไว้ที่โปรแกรมไฟล์ค่ะ เพื่อที่จะไม่ลบ พอได้ตำแหน่งแล้วเพื่อนๆก็กดคลิกขวาค่ะ และเลือกวางนะคะ ถ้ามันขึ้นแบบนี้กด continue ได้เลยค่ะ โอเค อันนี้เราจะไว้ในโปรแกรมไฟล์เพื่อที่จะไม่หลงลบนะคะ เพราะว่าถ้าเราหลงลบเผลอลบไป รูปไอคอนของเราเนี่ยก็จะหายไปแล้วกลับมาเป็นสีขาวเหมือนเดิม ขั้นตอนต่อไปค่ะ เป็นการนำรูปภาพที่เราเตรียมไว้มาใส่เป็นรูปภาพโปรแกรมของเรานะคะ โดยทำการคลิกขวาที่โปรแกรมของเราค่ะ จากนั้นเลือกที่ Property ค่ะ จากนั้นนะคะเลือก Change Icon ค่ะ ถ้าขึ้นแบบนี้กดโอเคได้เลยนะคะ จากนั้นก็กด Browse ค่ะ หรือกดเรียกดูนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการไปตำแหน่งที่เราคัดลอกรูปภาพที่เป็นนามสกุล .ico ที่เราบันทึกไว้นะคะ กดที่รูปภาพนะคะ จากนั้นก็กด Open ค่ะ ได้แล้วก็กดโอเคค่ะ ในขั้นตอนนี้โปรแกรมจะยังไม่เปลี่ยนรูปนะคะ เราจะต้องกดที่ Apply ก่อนค่ะ หรือว่ากดใช้ก่อนนะคะ พอกดใช้แล้วเพื่อนๆเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือยังคะ คือรูปที่เรานำมาบันทึกมาก็สามารถเปลี่ยนเป็นรูปโปรแกรมของเราได้แล้ว อันนี้จะเป็นรูป PNG นะคะ เราสามารถลบออกได้เลย แต่ถ้าเป็นรูป .ico ไม่สามารถลบออกได้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้รูปของโปรแกรมของเราหายไปเหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะไม่สามารถลบออกได้เลย หากเพื่อนๆกำลังเจอปัญหานี้อยู่ก็สามารถนำไปทำดูได้นะคะ ได้ไม่ได้ยังไงติดปัญหาตรงไหน สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ